ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ ประการหนึ่งซึ่งขาด พระศาสนา ทั้งโลกา เกิดทุกข์ เข้ายุคเข็น ซึ่งจะกลับดับร้อน ให้ผ่อนเย็น ก็ต้องเป็นไมตรี ปราณีกัน อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ ทุกวัน เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก กองทัพภาคที่ 2 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก มณฑลทหารบกที่ 26 จังหวัดบุรีรัมย์ อำนวยรายการโดยพระเดชพระคุณพระศรีปริยัติธาดา ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ วันนี้กับผม บรรลบสหุนลุ ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ 5 ด้านภาษาและวรรณกรรม ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ ดร.พระมหาพจน์สุวัจโจ อาจารย์ประจำวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพครับผม
เจริญพรอาจารย์
ครับวันนี้พระอาจารย์จะ นำเสนอต่อจากเมื่อวานไหมครับผม
เมื่อวานรู้สึกว่าเราจะพูดกัน ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะ
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องพระเขี้ยวแก้วที่มาประดิษฐานที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรตามพรลิง
แต่วันนี้พระคุณเจ้านี่ จะ เมตตาให้ความรู้กับท่านผู้ฟังในเรื่อง อะไรนะครับผมวันนี้
มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะพูดถึงก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์
มี โอ้ครับผม
เพราะว่า เนื่องจากว่าเกี่ยวข้องกับ จังหวัดบุรีรัมย์และก็อุทยานไม้ดอกเพลาเพลินที่เขาจะอัญเชิญมาวันที่
อืม
18-19 นี้
ครับผมครับ
ทีนี้ถ้าเราทราบความเป็นมา ที่เกี่ยวข้องเพราะว่าคราวก่อนที่แล้วเราพูดเฉพาะในแง่ของประเทศศรีลังกา
ครับผม
ทีนี้เรามาพูดในแง่ของความเชื่อเหล่านี้เข้ามาสู่ประเทศไทยได้ยังไง แล้วเรามีประเพณีปฏิบัติต่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ยังไงบ้าง
อืม ครับ
อันนี้น่าสนใจ
ครับ
เพราะว่ามันทำให้เรามองเห็นว่าเอ๊ะ ทำไมคนไทยไปเจอต้นโพยังยกมือไหว้
นี่ผมว่า
ทำไม
เห็นพวกฝรั่งเนาะพระคุณเจ้า
เชิญพร
เห็นฝรั่งเห็นต้นไม้หรือเห็นต้นโพเห็นอะไรเนี่ยมันก็เฉยไม่เหมือนเราชาวพุทธนะเพราะว่าเมื่อเห็นต้นโพนี่ เสมือนว่าสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเนาะ
เชิญพร
เป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์
เชิญพร
แล้วก็คนที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ มักจะเข้าไปกราบไหว้แต่ฝรั่งนี่มันนับถือศาสนาคริสต์เลยมันไม่เห็นความสำคัญของต้นโพ
อันนี้เขาเรียกว่าคติความเชื่อ ที่มีการสั่งสมสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
อืม ครับ
จากรุ่นสู่รุ่น
ครับผม
บางทีบางครั้งเรากราบเราไหว้ไปโดยที่เราไม่ได้ศึกษาความเป็นมา แต่มันก็ฝังจิตฝังใจว่านี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม ครับ
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่เราพากันกราบกันไหว้
ครับคือเมื่อสมัยก่อนพวกบรรพบุรุษพาทำเนาะ
ถูกต้อง
พากราบไหว้ไงแต่ว่าเราก็ไม่เคยศึกษาหรอกก็ให้ทำตามนั้นน่ะ
ถูกต้อง ใช่ ถ้าคติความเชื่อเหล่านี้มันกลายเป็นประเพณี
อืม
มันก็ต้องไม่ต้องการคำถาม เพราะว่าทำแล้วมันก็เกิดความสบายใจเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ
ใช่ๆๆ ครับ
เราจึงไม่ค่อยมีคำถามกัน เราจะเห็นได้ว่า คนไทยที่เป็นชาวพุทธเนี่ยจะมีประเพณีค่อนข้างหลากหลาย ตรงกันข้ามกับฝรั่ง
ครับ
เพราะฝรั่งเวลาเขามีประเพณีเขาตั้งคำถาม
อ๋อ
พอตั้งคำถามแล้วเขาก็ถอย
ครับ
แต่คนไทยเนี่ยศรัทธาไว้ก่อน
ครับคือปฏิบัติตามไปใครพาทำก็ทำไป
ปัญญาตาม ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ต้องไปถามหาว่ามัน มีความเป็นมาอย่างไรอะไรไม่เกี่ยวกันเลย
ถูกต้อง ถามอาจารย์สักคำถามหนึ่งอย่างประเพณีลอยกระทงเนี่ย
ครับผม อืม
เราทำเพื่ออะไร
อืม ประเพณีลอยกระทงเนี่ยเขาว่า บูชาคุณของแม่น้ำนะ
อันประการหนึ่งนั้นเป็นความเชื่อของพราหมณ์
แล้วก็ รำลึกถึง พระพุทธเจ้า นะที่มีรอยเท้าอยู่ตรงไหน
ที่แม่น้ำนมทา
<laughs>
แล้วเคยตั้งคำถามว่าอยู่ที่ไหน
โอ้ไม่เคยตั้งคำถามอะไม่เคยตั้งคำถาม
น่าเห็นไหม ฉะนั้นเมื่อมันกลายเป็นประเพณีแล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยตั้งคำถาม
ครับ
อันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนไทย ฉะนั้นเราจึงมีประเพณีหลากหลายมากเลย
ครับ
เราสนุกครื้นเครงได้ตลอดปีได้ตลอดเดือนเพราะเรามีประเพณีอันดีงาม
อื ม
แต่ถ้าเราตั้งคำถามเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยมันก็ประเพณีก็จะเริ่มมีปัญหาเริ่มเปลี่ยน
อืม เริ่มมีปัญหาไอ้คนหนึ่งเอ๊ะมันตอบไม่ได้เราก็ไม่นับถืออะไร <chuckles>
ใช่ ใช่แต่ประเพณีทุกอย่างมันจะมีคำตอบมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่ง
ครับ
สองข้อสามข้อแล้วแต่เราจะยกเหตุผลมา
อืม
อันนี้จึงตอบอาจารย์ว่าคติความเชื่อเรื่องต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยมันเป็นความเชื่อที่มันฝังมาติดอยู่ใน
ครับ
DNA เลย ไม่ต้องตั้งคำถาม
<chuckles> ใช่ๆๆ <chuckles>
แต่ทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าไอ้ความเชื่อเรื่องต้นโพเนี่ยที่มันมีประเพณีมาจากศรีลังกาเนี่ยมันเข้ามาสู่เมืองไทยได้ยังไงแล้วเรานับถือกันตรงไหน
ครับ
คนไทยนี่ เนื่องจากว่าเราศรัทธาศาสนาพุทธมาแต่ต้นแล้ว โดยหลักฐานแล้วเนี่ยศาสนาพุทธเข้าสู่ประเทศไทยก่อนอาณาจักรสุโขทัยด้วยซ้ำไป
ครับ
หนึ่งมาในลักษณะของมหายาน
อืม
ก็คือติดตัวมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราที่ย้ายมาจากจีนตอนใต้
ครับ
สองก็คือเป็นศาสนาพุทธแบบพุกาม ซึ่งกษัตริย์ที่เผยแผ่ลัทธิศาสนาพุทธแบบพุกามก็คือพระเจ้าอนุรัธามังช่อ
อืม
ประมาณพ.ศ. 1700
พวกพม่าเนาะ
อันนี้พระองค์มีเดชานุภาพมาก สามารถที่จะรวบรวมหัวเมืองยาวมาจนถึงภาคอีสานบ้านเรา
อืม
เก่งมากฉะนั้นแบบพุกามก็เลยลามมาด้วย
ครับครับ
ฉะนั้นเรื่องต้นโพเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับลัทธิลังกาวงศ์เนี่ย ลัทธิแบบพุกามมันก็เข้ามาด้วย แต่ก็คงยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลาย
ครับ
ยังไม่มีคนนับถือเท่าไหร่นัก ฉะนั้นมันจึงไม่มีปรากฏในหลักฐาน
อ๋อ
ทางตำนานทางบันทึกตามตำรา
ตอนนี้พอเมื่อไม่มีปรากฏในหลักฐานอะไรนี้ก็เลยไม่มีใครที่จะรู้เรื่องราวความเป็นมาอะไรเลย
ไม่สามารถรู้ได้เลย
ไม่รู้ไม่ได้
เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานปรากฏ
ใช่
แต่ถ้ามันมีหลักฐานปรากฏในลักษณะของนิทานพื้นบ้านตำนานมันก็พอที่จับประเด็นได้แต่มันไม่มีเลย
อื ม ครับผม
อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้
ครับ
ทีนี้ไอ้ต้นโพเนี่ย <coughs> ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยอาตมามองว่า น่าจะเข้ามาสู่ที่ตามพลลิงก่อน เพราะอะไรเพราะที่เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
ครับ
จะมีโพธิวิหารอยู่
อืม
ถ้าเคยไปกราบไปไหว้นะ
ครับ
จะมีโพธิวิหารอยู่ บางทีก็เรียกว่าโพลังกาวิหาร
อ๋อ
อยู่ในวัดพระบรมธาตุเลย
ครับผม
นั่นแสดงว่าในสมัยอาณาจักรตามพลลิงนั้นเขาได้มีการอัญเชิญหน่อพระศรีมหาโพธิ์มาปลูกที่ตามพลลิงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นหลักฐานชั้นต้นที่เราเชื่อว่า ต้นโพ มาที่ประเทศไทย อีกหลักฐานหนึ่ง อาณาจักรทวารวดีเขาก็มีการอ้าง พระพิมพ์ เพราะว่าในพระพิมพ์นั้นมีรูปต้นโพอยู่
อื
แต่เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามาปลูกจริงหรือไม่เพราะว่าพระพิมพ์นั้น
ม
มันสามารถเคลื่อนย้ายได้ ไม่ใช่ของถาวร
ครับ
เอาตรงนี้ก็คือต้นโพนะมาอยู่ที่ตามพลิงก่อนก็แล้วกันเอาตามหลักฐานง่ายๆแค่นี้
อ๋อ ครับครับ อืม ตอนนี้เมื่อกี้นี่พูดถึงว่าต้นโพนี่แล้วเข้ามานี่ผมอยากขอความเมตตาให้พระคุณเจ้าว่าไล่ลำดับมาเลยว่าเข้าที่นครศรีธรรมราช
เจริญพร ใช่
และไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนจึงแพร่หลายจนทุกวันนี้อะไรเงี้ย
วันที่แล้วได้พูดถึงว่าพระคุณรามคำแหง ไปนิมนต์พระศรีลังกาไปประดิษฐานใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
ไปตามนั้นเลย
อ
ในเมื่อืพระศรีลังกาเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแตกฉานในพระไตรปิฎก
ม อ่า
รอบรู้เรื่องคติธรรมทุกอย่าง
ครับผม
เอาศาสนาพุทธไปประดิษฐานที่สุโขทัยคติความเชื่อเหล่านี้ก็ต้องตามไปด้วย
ครับ
และเป็นที่น่าสังเกตก็คือ พระศรีลังกากลุ่มนี้เนี่ยว่าโทษทีพระตามพรลิงกลุ่มนี้เนี่ยเป็นพระป่า
อืม
มีชื่อว่าวนรัตนะหรือป่าแก้ว หลักฐานตรงไหนหลักฐานก็คือเมื่อไปถึงกรุงสุโขทัยนั้นพ่อขุนรามคำแหงสร้างวัดนอกกำแพงพระนครให้อยู่
อื
เรียกว่าวัดอรัญญวาสี
ม ครับครับ
เป็นพระป่าที่เน้นการปฏิบัติด้วย ร่ำเรียนตำราคัมภีร์ด้วย
อืม
ฉะนั้นพระไทย
เป็น อรัญญวาสีเนาะ
ใช่พระไทยยุคต้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นสายปฏิบัติอย่างเดียวศึกษาพระไตรปิฎกคัมภีร์อรรถกถาด้วย
ครับผม
อันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าพระหลายองค์ในยุคปัจจุบันนี้มองดูว่าพระไทยนั้น
ครับ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยเป็นอรัญญวาสีก็คือปฏิบัติอย่างเดียวไม่สนใจตำราไม่ใช่ผิดเลย
อื ม ครับครับ
ฉะนั้นเมื่อพระจากตามพรลิงไปประดิษฐานที่กรุงสุโขทัยก็เอาความเชื่อเรื่องต้นโพไปด้วย
ครับ
แต่ถามว่าทำไมต้นโพไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลาย อันนี้ก็มานั่งวิเคราะห์กันแหละอาจารย์
ครับผม
ก็นั่งวิเคราะห์กันว่าทำไม
อืม
อาจารย์พอจะนึกภาพออกไหมว่าทำไม
ในณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หมายถึงตอนไปเผยแผ่ที่สุโขทัย
นึกไม่ออกนะพระอาจารย์
ถามอาจารย์นิดหนึ่งว่า ก่อนที่พระตามพรลิงจะเผยแผ่พุทธศาสนาที่สุโขทัยเนี่ยคนสุโขทัยเชื่อเรื่องอะไร
โอ้ ตรงนู้นก็เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจอีก เออ
ในเมื่อมีผีหลวงอยู่เนี่ย
โอ้โห
ไอการจะเอาของดีไปให้จะต้องทำไงก่อน ต้องไปปราบของเก่าก่อนใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อาตมาศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย การจะปราบผีหลวงของสุโขทัยให้ลงเนี่ย ใช้เวลาเกือบสิ้นยุคกรุงสุโขทัยเลยนะ
โอ้นานเนี่ย
เพราะว่ามันความเชื่อเรื่องผีมันฝังลึกอยู่ในจิตใจ
ครับครับ
แกะยากมาก ดังนั้นพระตามพลิงไปเนี่ยใช้กระบวนการทุกวิถีทาง
อืม
หลายต่อหลายปีเพิ่งมาสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างตอนสมัยพระยาลิไทย
โอ้นานนะตั้งแต่
ฉะนั้นไอ้ความเชื่อเรื่องต้นโพก็ดีพระบรมสารีริกธาตุก็ดีรอยพุทธบาทก็ดีเนี่ยกว่ามันจะฝังเนื้อฝังตัวได้ต้องใช้เวลานาน
พ่อคุณศรีธราทิตมาเนาะ ครับ
เพราะว่าคนที่อยู่สุโขทัยน่ะเขายังไม่รับเขายังเชื่อผีอยู่
คือไอ้ความเชื่อดั้งเดิมมันยังมีอยู่
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
มันยากมาก
ครับ
ที่จะประดิษฐานแต่ถ้าเรามองในแง่ของรูปธรรมก็คือ พระธรรมทูตจากทางพรลิงนั้นทำงานเชิงรุกได้ประสบความสำเร็จ เป็นรูปธรรมชัดเจน
อืม ครับ
สามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมความเชื่อถูกต้อง
เปลี่ยนความเชื่อ เดิมๆ อืม
จนกลายเป็นรูปเป็นร่างมาสำเร็จในสมัยพญาลิไทย
อืม
ฉะนั้นต้นโพก็ดีความเชื่อเรื่องพระบรมธาตุก็ดีความเชื่อเรื่องรอยพุทธบาทก็ดี
ครับ
มาเป็นรูปเป็นร่างในสมัยพญาลิไทยนี้เอง
อืม
นี่คือต้นโพในสมัยอาณาจักรสุโขทัย
ครับ หลังจากนั้นมานี่ก็เป็นเปลี่ยนพอเปลี่ยนความเชื่อดั้งเดิมได้นี่ ก็จะเห็นความสำคัญของต้นโพ
ยังไม่เรียกว่าปรับความยังไม่เรียกว่าเปลี่ยนความเชื่ออาจารย์
อ๋อ
สุโขทัยอาตมามองว่ายังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนความเชื่อเป็นแค่ปรับเฉยๆ
ใช่ไหม อืม
เพราะอะไรเพราะหลังจากสุโขทัยมาแล้วก็ กลับไปสู่วังวนเดิมเหมือนเก่า
ครับ
ไปเชื่อพราหมณ์เหมือนเดิมไปเชื่อไสยศาสตร์เหมือนเดิม
อ๋อ คือไอ้ดั้งเดิมก็เนี่ยว่า
ถูกต้อง
พูดผีปีศาจพวกพราหมณ์เนาะอันนี้มันมาก่อนพุทธอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้อง แสดงว่าพระเรายังทำงานเชิงรุกพระยุคนั้นทำงานเชิงรุกไม่ประสบความสำเร็จ
อืมด้วยเหตุอะไรเนาะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องการเมืองหนึ่ง
อื
กษัตริย์ยังไม่ให้การอุปถัมภ์เท่าที่ควร
ม อ๋อ พออย่างพระคุณเจ้าพูดว่ากษัตริย์ไม่ให้ความ อุปถัมภ์เท่าที่ควรเนี่ยผมนึกถึงกัมพูชาเนาะ
เชิญพร
กัมพูชานี่ กษัตริย์นี่จะเป็นผู้นำนะตั้งแต่ดั้งเดิมนี่
เชิญพร
พวก ศาสนาพราหมณ์
เชิญพร
นะพวกฮินดูอย่างนี้มาเข้ามาก่อน
อืม อืม
ตอนนี้ตามไอ้โบราณสถานต่างๆเนี่ย มันจะมีพวกศิวลึงอะไรอยู่เนาะ
เชิญพร
พอที่หลังเนาะมีกษัตริย์ที่เปลี่ยนการนับถือศาสนาพุทธมาก็เอาศิวลึงนี่ออก
อืม ออก
แล้วก็เอาพระพุทธรูปไปใส่
อ่า
อันนี้ผมก็ไปศึกษามาเห็นมาโอ้มันเป็นอย่างนี้ที่แรกก็คิดว่าเขาเนี่ยจะนับถืออย่างเดียวเลยไงนับถือศาสนาพราหมณ์อย่างเดียวนะ
คือถ้าเรามองในแง่การเมืองเราต้องมองดูว่าศาสนานั้นน่ะตอบสนองความต้องการของกษัตริย์ได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
ตอบสนองความต้องการของชาวบ้านได้มากน้อยแค่ไหน
ครับครับ
ถ้ากษัตริย์ที่มีวิสัยทัศน์มองดูว่าในยุคนี้สมัยนี้ศาสนาพุทธมาแรงชาวบ้านศรัทธาอ้าว
อ่า
ก็สนับสนุนเต็มที่ แต่ถ้ามองในแง่หนึ่งคือศาสนาพุทธเริ่มอ่อนลงแล้ว
อืม
ศาสนาอื่น มีความสำคัญขึ้นมาก็เปลี่ยนบทบาทใหม่ อันนี้เป็นเรื่องปกติ
ครับแต่ในมุมมองของผมนะ ผมว่า กษัตริย์นี่ นะมีอิทธิพลต่อประชาชนเพราะว่าเป็นผู้ปกครองใช่ไหมถ้ากษัตริย์พระองค์ใดหันมานับถือพุทธศาสนาเนี่ยประชาชนก็นับถือตามไปด้วยมันจะเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่แน่ไม่แน่
อ๋อไม่แน่
ไม่แน่เพราะกษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ของพระเดช
ครับผม
พระสงฆ์เป็นสัญลักษณ์ของพระคุณ
อืม
ในสมัยแต่ก่อนกษัตริย์ จะสร้างนโยบายอะไรที่จะไปแปรรูปเป็นนามธรรมเนี่ยให้เป็นรูปธรรมเนี่ยจะต้องให้พระเป็นคนไปช่วยกระจายข่าว
อ่า อ๋อ
เพราะพระนี่เป็นคนกระจายข่าวให้ชาวบ้านฟัง
ครับผมครับ
ฉะนั้น ศาสนาจะรุ่งเรืองก็อยู่ที่ตรงนี้ว่ากษัตริย์กับสถาบันสงฆ์เนี่ย
อืม
เชื่อมกันได้ไหม
อืมเชื่อมกันได้ไหม
ก็อันนี้ก็เป็นแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าโสมมหาราชนะ
อืม
เราวนเข้าเรื่องต้นโพได้จะไปกันใหญ่
<laughs> พอดีนึกถึงไอ้ตรงนั้นผมก็เลยอยากให้พระคุณเจ้าได้พูดให้ฟังว่า
เดินผ่อน เดินผ่อน
มันจะได้ความรู้ไง ต่อไปก็เรื่องต้นโพเนี่ยนะที่หันมานับถือหรือว่าถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยพระคุณเจ้าได้ขยายความต่อด้วยครับผม
ในแง่ของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยอยากจะวิเคราะห์ว่า พ่อขุนรามคำแหงเนี่ย ต้องการที่จะจัดสร้างลัทธิลังกาวงศ์ให้เป็นหนึ่งเดียว ให้เป็นจุดเด่น
อืม ครับผม
แต่ต้องบอกว่าการสร้างบ้านสร้างเมืองนะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอะไร เพราะสมัยพ่อขุนรามคำแหงนั้นเป็นยุคกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
ครับ
การจะพลิกแผ่นดินอะไรเลยเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก
อืม
ฉะนั้นศาสนาก็เช่นเดียวกันต้องค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
อยู่ดีๆไปบังคับให้เขามานับถือไม่ได้
อืม
ต้องให้พระคุณเจ้าช่วยกันหาวิธีการว่าทำยังไงเนี่ย ลัทธิลังกาวงแบบตามพรลิงเนี่ยจึงจะสามารถที่จะประดิษฐานมั่นคงได้
ครับ อืม
ฉะนั้นพ่อขุนรามเนี่ยจึงถือว่าเป็นยุคที่สร้างเนื้อสร้างตัว ยังไม่สำเร็จเป็นรูปธรรมชัดเจน
เป็นยุคเริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้น แต่ก็มีบ้างเป็นบางเรื่องที่ประสบความสำเร็จ
เช่นว่าเรื่อง
เช่นวัดปฏิบัติของพระ ซึ่งก่อนหน้านั้นมีพระในกรุงสุโขทัยก็จริงแต่นับถือมหายาน
ครับ
นับถือลัทธิแบบพุกามมีวัดปฏิบัติที่แตกต่างไป อาจจะออกไปทางฆราวาสญาติโยม
ครับ
พอนิมนต์พระมาจากตามพลลิงเข้า วัดปฏิบัติดีงามก็ค่อยๆเปลี่ยนไปพระเหล่านั้นก็เริ่มหันมาบวชใหม่ มาศึกษาในลักษณะของตามพรลิง
อืม
จนมีพระเถระที่มีความรู้แตกฉานหลายต่อหลายรูป
ครับผม
ที่ปรากฏในศิลาจารึก แต่ในแง่ของคติความเชื่อนั้นก็ต้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ยังไม่สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างเท่าที่ควร
คือที่แรกผมเข้าใจว่าเมื่อ มีการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา นะ อาจจำนวนคนอาจจะน้อยนะอาจจะเชื่อทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ย
อย่างพระคุณเจ้าบอกว่าโอ้ยากนะ
ยาก
ใช้เวลาพอสมควร
เจริญพร
คือไอ้เรื่องความเชื่อเนี่ยถ้ามันฝังอยู่ใน หัวจิตหัวใจของใครก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามันไม่เห็นไอ้ส่วนที่มาใหม่นี่ว่าดีกว่าเนี่ยคงจะเปลี่ยนความคิดยากนะ
เจริญพร แน่นอน
อืม
อาตมาไป ประเทศสิงคโปร์
ครับผม
ไปเห็น พิธีกรรมของชาวสิงคโปร์นึกถึงความยากลำบากของ พระสงฆ์ไทยที่ไปเผยแผ่ที่สุโขทัยในสมัยเก่า
อ
นึกืถึงอะไร
ม
คือคนสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่ได้เรียนมารยาทไทย
ครับผม
เวลาเขาคุยกับพระ
เขาจะ
บางคนก็นั่งขัดสมาธิ
อ๋อ
บางคน ก็ยืนเข่า
ครับ
บางคนก็พนมมือและกราบแบบกราบไหว้เจ้า
อืม
เพราะเขาไม่เคยเรียนแบบไทย
ครับผม
ไอ้ของเรานี่พ่อแม่พาทำก็ไหว้เป็นหมด
ครับผม
แต่สิงคโปร์เนี่ยเขาเพิ่งมาหัด มานับถือพุทธศาสนาแบบเถรวาท ก็เลยนึกว่าโอ้นี่
อ๋อ
พระเถระครูบาอาจารย์สมัยเก่ากว่าจะฝึกสอนให้เราได้กราบได้สวยงามอย่างนี้ให้เดินได้นั่งงามอย่างนี้ต้องใช้ความเพียรหลายรุ่นหลายรุ่นแน่นอน
ครับ
ถ้าไม่นึกอย่างนั้น นี่ถ้าไม่ได้ไปสิงคโปร์ก็นึกภาพไม่ออก
อ๋อพระอาจารย์ไปเมื่อไหร่ครับผม
โอ้ยไปหลายครั้งแล้วจนจำนับครั้งไม่ถ้วน
นี่เห็ นพระอธิการพระพรหมบัณฑิตของเราเนาะ
เดินพร
เนี่ยไปเปิดไอ้เขาเรียกอะไร
ไปร่วมงานครบรอบ10 ปีของสถาบันสมทบที่สิงคโปร์ที่เราเปิดที่นั่น
โอ้
เดินพร
นั่นแหละแต่มันเจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวนี้เนี่ยผมคิดว่าแต่ก่อนเนี่ย ไม่มีคนนับถือศาสนาพุทธอยู่ในสิงคโปร์เนาะพอมาที่หลังได้ข่าวได้อ่านข่าวได้อะไรเนี่ยโอ้เขาพัฒนาก้าวหน้าไปพอสมควรนั่นนะ
ในส่วนหนึ่งก็คือวัดนั้นเนี่ย ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือเป็นวัดที่รวยที่สุดในสิงคโปร์
โอ้
เป็นวัดใหญ่และมีทุนเยอะ
ครับผม
ทีนี้เมื่อมีทุนก็สามารถที่จะระดมทุนและสามารถที่จะให้ทุนพระก็ดีฆราวาสก็ดีที่มาศึกษากับเขาได้
ครับ
รัฐบาลเขาก็สนับสนุนเต็มที่
อืม
อันนั้นคือเขาทำได้เพราะเขามีทุนแล้วก็ผู้บริหารที่ดี
ครับ
ของเราก็น่าจะทำได้
อืม ถ้ามีทุนใช่ไหม <laughs> ใช่
ถ้ามีทุนบริหารให้มันดี
คือไอ้สำคัญมันอยู่ไอ้ตรงทุนนี่แหละเนาะ
ใช่
แต่ว่าผมว่าไม่ยากเท่าไหร่หรอกอย่างของวิทยาลัยสงฆ์ของเราเนี่ยจะมีคณะสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
เงินพร
คอยให้การสนับสนุนในกิจกรรมหรือโครงการต่างๆผมว่า เรามีต้นทุนที่ดีพอสมควร
โอ้เรามีฐานที่ดีมาก
ครับนี่แหละ
เงินพร
คือผมเปรียบเทียบนะแต่ก่อนผมอยู่ข้างนอกนะ
เงินพร
ผมก็มองเห็นว่า คนหรือว่าสถานศึกษาองค์กรใดที่จะหาทุนเพื่อที่จะไปสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
เงินพร
ทอดผ้าป่าทอดอะไรก็แล้วแต่หาระดมทุนน่ะแต่ของเรานี่ง่ายง่ายง่ายมากกว่านะผมว่า
เงินพร เอาค่อยเป็นค่อยไป
ได้เปรียบเนาะ
ค่อยๆพัฒนาไปเพราะทุกอย่างต้องค่อยๆพัฒนา
ครับผม ครับ
เอาทีนี้มาพูดถึงต้นโพในสมัยอาณาจักรสุโขทัยบ้าง
ครับ
ในสมัยสุโขทัยต้นโพนั้นถ้าจะพูดในลักษณะของความเชื่อถือ ก็อยู่ในแถวสอง
อ๋อไอ้แถวที่หนึ่งนี่คืออะไรครับพระคุณเจ้า
ยัง แถวที่หนึ่งก็คือพระพุทธรูป
โอ้นี่
พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็รอยพระพุทธบาท
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้มาก่อนเลย อ่า
อาจจะเป็นไปได้ว่า รอยพุทธบาทก็ดีพระบรมสารีริกธาตุก็ดีเนี่ย ช่วงนั้นศรีลังกาเขากำลังศรัทธากัน เมื่อเรารับ
อืม
พระไทยที่ไปศึกษาศรีลังกาไปรับตรงนั้นมาก็เอาเรื่องนี้มาเผยแผ่กัน
ครับ
ส่วนต้นโพเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเมืองหลวงศรีลังกาเขาย้ายมาอยู่ทางตอนใต้แล้ว ต้นโพมันอยู่ตอนเหนือของประเทศ
อ๋อไอ้ที่เดิมครับเมืองหลวงเขาคือไอ้
ถูก อนุราธปุระ
อัน
มันอยู่ข้างบนทีนี้กษัตริย์ที่อยู่ทางใต้ไม่มีโอกาสขึ้นไป ก็เลยศรัทธาเรื่องพระเขี้ยวแก้วเรื่องพระบรมสารีริกธาตุแทนรอยพุทธบาทแทน
<chuckles> ครับอ๋อ
ฉะนั้นความเชื่อเรื่องต้นโพมันก็เลยจางๆไป
ครับ
พระไทยที่เดินทางไปศึกษาที่ศรีลังกาก็รับความเชื่อพวกนี้มา
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าต้นโพเนี่ยต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เลยไม่ค่อยมีบทบาทนักในสมัยอาณาจักรสุโขทัย
ครับ
แต่เขาก็มีบันทึกไว้นะในศิลาจารึกหลายต่อหลายแห่งแต่ว่า ยังไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควร
ครับ
อย่างตามพรลิงเนี่ยเขาเอาไปปลูกไว้ภายในพระบรมธาตุเจดีย์เลย แต่ศรีลังกาเนี่ยแต่สมัยสุโขทัยเนี่ยไปปลูกตามวัด
ครับ
ที่อยู่ตามวัดทีนี้พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องก็อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ฉะนั้น
อืม
ความนับถือเรื่องต้นโพก็เลยค่อนข้างบางลงไป
ครับ
มีความเชื่ออย่างอื่นขึ้นมาแทน เช่นพระบรมสารีริกธาตุเรื่องรอยพุทธบาทนี้เป็นต้น
อืม คือไอ้ตรงนี้มันแล้วแต่บริบทผมว่าเพราะว่าบางทีไอ้ถึงหาต้นโพยากใช่ไหมก็เอาสัญลักษณ์อื่นที่เราหาได้ง่ายเนี่ยมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ถูก ทีนี้อยู่ที่คนเอาไปเผยแผ่ด้วย
อาๆอันนี้ก็สำคัญนะนี่
คนที่นำไปเผยแผ่เนี่ย
สำคัญเหมือนกัน
จะเอาตัวไหนไปขายก่อน
เออจะเอาตัวไหนไปนำเสนอ
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อ
ครับ
ของคนสมัยอาณาจักรสุโขทัย
อ
ฉะนั้นต้นโพเนี่ยเราอาจจะรับรู้ในลักษณะของว่าเป็นสัญลักษณ์พุทธเจ้า
ืม
แต่ว่าต้นโพเนี่ยมาเป็นที่รู้จักแพร่หลายและศรัทธามากที่สุดก็คือสมัยอาณาจักรล้านนา ซึ่งหลังจากอาณาจักรสุโขทัยไปนิดหนึ่งแล้ว ก็จะมีความปฏิสัมพันธ์กันในเชิงศาสนา
อืม ครับคือถ้าเล่าไปในเรื่องของยุคพวกล้านนามันจะมาก่อนแต่ถ้าเป็นเรื่องพุทธเนี่ยมันจะไม่ลำดับไปตามนั้นน่ะเนาะ
เชิญพร พุทธมันพุทธนี่เข้าตามพรลิงก่อนแล้วจึงไหลไปสุโขทัยแล้วจึงมาล้านนาแล้วจึงลง
อืมอืมอาๆอา
ทางเมืองใต้
อืม
ก็จะเป็นตามลำดับของเขา
ตอนนี้พอ เรื่องต้นโพนี่เข้าไปล้านนาแล้วเป็นยังไงพระคุณเจ้ามันมี
โอ้อันนี้ยาวเลย
อืม
พูดยาวมากกว่าจะจบเวลาคงไม่พอแต่บอกให้เลยว่าศาสนาพุทธ
ครับ
ในล้านนานั้นคือก๊อปปี้มาจากสุโขทัยหมดเลย
อืมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ดินแดนมันอยู่ติดกันอยู่ตรงนั้นเนาะ
อันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งแต่เหตุผลที่เรามองไม่เห็นก็คือเป็นเรื่องการเมือง
อา อ๋อ
เป็นเรื่องการเมือง
นี่เดี๋ยวมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ใช่ บอกไว้นิดหนึ่งก็คือ สมัยพระเจ้าสมัยพญาลิไทยเนี่ย
ครับผม
พญาลิไทยพยายามสร้างอาณาจักรให้เป็นอาณาจักรของพุทธศาสนา
สุโขทัยเนาะ อืม
โดยเลียนแบบวัดปฏิบัติของพระเจ้าอโศกมหาราช
อ๋ออโศก
แทนที่จะสร้างกำลังเพื่อต่อสู้กับล้านนาต่อสู้กับอยุธยาแต่สร้างรัฐศาสนาให้เข้มแข็ง
อืม
ให้เป็นจุดศูนย์กลาง
สมัยพญาลิไทย
ใช่ทีนี้เมื่อเป็น
ครับรุ่งเรืองที่สุดนะพุทธศาสนาเนี่ย
ใช่ เมื่อรัฐศาสนามันดังขึ้น อยุธยาก็ต้องการ
อื
ถึงขนาด
ม
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถขึ้นมาครองราชย์อยู่ที่พิษณุโลก เพื่อที่จะดูว่าศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแค่ไหนขออะไรได้บ้าง
อาใช่ๆๆๆ อื
อาณาจักรล้านนาคือพระเจ้ากือนาเนี่ยปกติก็เตรียมทหารไว้แล้วจะสู้กับสุโขทัยแต่พอเห็นศาสนารุ่งเรืองปั๊บ
ม
ก็ยอมลดตัวไปขอ
เปลี่ยนแนวความคิด
ถูกต้องไปขอศาสนามาเผยแผ่ที่ล้านนา
อา ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้กันในเชิงศาสนา
ครับ อืม และพระคุณเจ้ามีอะไรที่เพิ่มเติมอีกสักนิดไหมแถมให้ท่านผู้ฟัง
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้ามีเวลาเราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าความเชื่อเรื่องต้นโพเนี่ยเมื่อก่อเกิดที่ตามพรลิงไหลไปอยู่ที่สุโขทัยแล้ว มันเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรล้านนาได้ยังไงไหลมาสู่อยุธยาได้ไงและเข้ามาสู่รัตนโกสินทร์ได้ยังไง
อืม
และเข้ามาแล้วมีบทบาทด้านใดบ้างเปลี่ยนการเมืองได้ไหม มันจะมีความสำคัญของมันอยู่
อืม ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นเราก็ได้รับความรู้มากมายนะครับ จากดร.พระมหาพจน์สุวัจโจท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องของศรีลังกาและก็เกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านอยากได้ความรู้อะไรติดตามฟังรายการของเรานะครับเราจะได้รับความรู้ใหม่ๆที่เราไม่เคยได้รับเลยนะครับ ในช่วงสุดท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ติดตามฟังรายการเสียงจากวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 5 นาฬิกาถึง 5:30 น.สวัสดีครับ
เจริญพร
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย งามเลิศล้ำ ตามพระธรรมพระวินัยมจรรับใช้ในการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์สร้างสรรค์ อุดมการเติมปัญญาให้สังคม ระดมความคิด สนองกิจพระศาสนา